สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับผม RockLee ครับ กับวันนี้ครับ Signature News ครับ เป็นวันวันที่ สิบเก้า ครับกันยายนนะครับ สองศูนย์หนึ่งห้า นั่นเองครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ RockLee ครับ ข่าวสารอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือถ้าออกมาจากปากผมนะครับ แต่ผมขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าข่าวสารทุกข่าวสารเชื่อถือได้นะครับ โดยที่นักข่าวของเรานะครับ เป็นนักข่าวจาก Signature News นะครับ พยายามเขียนข่าวเข้ามาในเว็บนะครับ และผมเอามาเป็นคนบอกเล่าต่อเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นคนหาข่าวหรือเขียนข่าวเองโดยแต่อย่างใดนะครับ ยังไงวันนี้มีข่าวค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ เราควรจะเริ่มกันเลยนะครับ ว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับ ยังไงขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ <coughs> โอเค วันนี้ข่าวแรกครับ เป็นข่าวที่เมื่อวันก่อนเมื่อวันก่อนครับ ผมได้ไปพากย์กับน้องโมลินะครับ เอานักพากย์หน้าใหม่มา มีกระแสตอบรับมา ก็ดีก็เยอะครับ ไม่ดีก็เยอะ แต่อยากให้ให้กำลังใจน้องเขาหน่อยครับ น้องก็เพิ่งเพิ่งพากย์ครั้งแรกในชีวิต เพิ่งจับจับเมาส์จับกล้อง เพิ่งพูดใส่ไมค์ครั้งแรกเลยนะครับ ยังไงให้กำลังใจน้องโมลิด้วยกับ รายการครับ อี เอส อี เอ ครับ ก็เป็น Signature Jinx ครับ สู้กับ เอ็ม วี พี ครับ เล่นในเกมโบหนึ่งนั่นเอง แล้วแมตช์สนุกมากครับ โดยการที่ตี ตีกันไปตีกันมา ผัดกันนง ผัดกันนำอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ comeback อิสราเอลกลับมาเป็นชัยชนะของ Signature Jinx ครับ ก็ตามที่นักข่าวเขียนไว้นะครับ ก็คือโดยทีม Signature Jinx ครับ มี stand-in อย่างเมอร์ซี่ครับ ทีมไม่ครบนะครับ ปิงปองไม่อยู่นั่นเอง เนื่องจากไปซ้อน lead ครับ อยู่ๆไปเป็น lead ซะงั้นอ่า lead พร้อมนะครับสามสี่เต็มแทมแทมแทมทั้งนั้นนะครับ ก็คือเมอร์ซี่เนี่ยเป็นรุ่นพี่ของปิงในมหาลัยนั่นเองครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ๋อเอาเมื่อกี้ที่นักข่าวเล่ามาไม่ได้เข้าเรื่องเหรอครับ โอเคนะครับ เข้าเรื่องกันเลยเถอะครับนะครับ ขอแข่งกันที่ด่าน Train ครับ เป็นด่านที่ Signature Jinx เนี่ย เป็นด่านที่เขาเรียกอ่อนแอมาก หรือว่าเป็นจุดด้อยของ Signature Jinx เลยนะครับ ก็คือไม่ค่อยได้ซ้อมกันนะครับ โดยโดยฝั่งครึ่งแรกครับ Signature Jinx อยู่ในฝั่งของของโจรครับ ส่วนทีม เอ็ม วี พี อยู่ฝั่งตำรวจครึ่งแรกเนี่ย Signature Jinx อ่ะเสียเปรียบครับ และโดนทำแต้มได้ถึงหกต่อเก้าครับ พอหกต่อเก้าเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนทีมกันอยู่แล้วถูกไหมครับเพราะมาสิบห้าเกม ครึ่งหลังก็เปลี่ยนฝั่งเป็น Signature Jinx อ่ะอยู่ในฝั่งโจรบ้าง เอ้ยอยู่ในฝั่งตำรวจบ้างครับ แล้วแบบนี้ครับด่าน Train เนี่ยตำรวจเนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ เห็นเขาบอกว่าตำรวจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โจร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยทำให้ Signature Jinx เนี่ยตีกลับมาครับเป็น สิบสี่ต่อเก้า ครับ แต่ เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี เนี่ยก็ไม่ยอมครับ โดยการที่ตีกลับมาสู้เหมือนกันเป็น สิบสี่ต่อสิบเอ็ด นะครับทำให้ Signature Jinx เนี่ยกดดันมากครับ ก็เลยคุมเกมอีกนิดนึงนะครับ <coughs> เตือนสติกันนิดนึง แล้วบอกว่าอ้าวขอเกมนึงปั๊บได้เป็น สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ ส่วนสุดท้ายตาสุดท้ายเนี่ยมันมากๆครับ ก็คือโดน เอ็ม วี พี ตีมาจนเป็น สิบห้าต่อสิบสาม ครับ อันนี้แหละนะครับทำให้ Signature Jinx กดดันมากครับ และเกมสุดท้าย ก็บอกว่าไปอีโก้ชนะซะงั้นนะครับ ปืนธรรมดาปืนพกไปชนะเขาซะงั้น ก็เลยเป็นชัยชนะของ Signature Jinx นะครับยังไงต้องการดู replay เกมนี้นะครับ ในช่อง Signature ที วี ที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับ มีนะครับ สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับยังไงพากย์ผิดพลาดหรืออะไรไง ขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับยังไงให้ให้กำลังใจโดยการกด Subscribe ช่องไว้ก็ได้นะครับ ถ้ามีโอกาสได้พากย์เรื่อยๆนะครับ ผมมั่นใจว่าน้องโมลิจะพัฒนาขึ้นมามากกว่านี้ แล้วก็จะเก่งขึ้นมาสักวันครับ คุณอาจจะเป็นแฟนคลับน้องโมลิเลยก็ได้นะครับ ในอนาคตนะครับ น้องเขาเป็นคนดีมากครับยังไงข่าวที่สองครับ นี่ครับ ซี เอส โก เหมือนเดิมนะครับ เรายังไม่เปลี่ยนเป็นเกมอื่นนะครับ ทีม Gamer ทู ครับ เข้าแข่งแทน Mouse Esport ซึ่งในรายการ DreamHack London นะครับ Mouse Esport ได้ถอนตัวครับ ถอนตัวเพราะ เตรียมตัวการแข่ง DreamHack Stockholm ครับ แข่งออฟไลน์เพื่อคัดเลือกไปแข่ง DreamHack Napoka เนี่ยทำให้ทีม Gamer ทู ได้เข้าแข่งขัน DreamHack London แทนนะครับ โดยที่ทีม Gamer ทู ครับ หยิบ line-up อดีตทีม The Kinguin ครับ ที่จะแข่งรอบแลนภายใต้ชื่อ Gamer ทู นั่นเองครับ ทั้งนี้ทีมจัดอยู่ในกลุ่ม B ครับ ของรายการ DreamHack London ครับ โดยมีทีมอย่าง Solo Miss เอส เค Gaming ครับ แล้วก็ โคเปนเฮเกนวูฟครับ อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ โดยทีมเกมมูทูเนี่ยจะต้องเจอกับ เอส เค Gaming ก่อนนะครับ จะสู้ได้หรือไม่ ก็เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ส่วนสายตารางการแข่ง พวกคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บ signature dot in dot th ได้เลยนะครับ จะเห็นสายตารางการแข่งอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีเวลาด้วยนะครับ พร้อมวันนะครับ น่าจะเริ่มแข่งกันวันนี้แล้วนะครับ สิบเก้า Sep แล้วนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็เข้าไปดูในเว็บได้นะครับ signature dot in dot th ยังไงต้องการความรู้ละเอียดมากกว่านี้ครับ ในเว็บเนี่ยเขียนให้อย่างละเอียดแน่นอนนะครับ ต่อมาครับ มีการอัปเดต patch นิดนึงครับ แปดจุดหกจุดแปดห้า เนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วครับ coming soon แล้ว เขาบอกว่าจะเข้ามาภายในอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ภายในภายในพฤศจิกายนเนี่ยจะมี แปด แปดหก มาเลยนะครับ โดยที่ข้อมูลอ้างอิงเนี่ยมาจากนี่เลยครับ Ready เลยครับ เหมือน Ready เหมือนเป็นโฆษก Dota ทู นะครับ ไม่ได้เป็นเหมือนคนสร้างนะครับ เหมือนเป็นโฆษกมานะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่า หกจุดแปดห้า is coming soon most likely next week it will be a balance update in the preparation for the major qualify is a big gameplay update to หกจุดแปดหก will be the something after the major in November ก็อย่างที่บอกครับก็คือทางโฆษก Dota ทู เนี่ยออกมาป่าวประกาศเรียบร้อยแล้วครับว่าเดี๋ยว หกจุดแปดห้า มาในอาทิตย์นี้ครับ ส่วน แปดหก เนี่ย มาพฤศจิกายนแน่นอนครับ Beyond the Summit ครับ เผยรายละเอียดการแข่งขัน The Summit สี่ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และเงินรางวัลของ The Summit สี่ ครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐครับ ไม่ใช่กระจอกครับ สามจุดหก ล้านบาทเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ค่าเงินไทยนี่สูงครับ โดยการแข่งขัน The Summit สี่ ครับ เปิดให้บรรดาทีมทั่วโลกครับ เข้าแข่งขันในแต่ละภูมิภาคเพื่อหาเพียงหนึ่งเดียวครับผม เข้ามาแข่งขันในรอบแลนครับ ซึ่งจัดที่ Los Angeles Angeles อ่ะ Los Angeles น่าจะเป็น Los Angeles นะนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน Los Angeles นี่คืออะไรครับนักข่าวอาจจะเขียนผิดนิดนึงนะครับ ในวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนะครับ เงินรางวัลตามที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นเลยครับ ว่าเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน นะครับ แล้วก็จะถูกเพิ่มโดยการขาย compendium เป็นหนังสือเหมือนกันนะครับ แล้วก็ chest นะครับของรายการอีกด้วยนะครับ การแข่งขันจะมีรอบ Open ครับ เริ่มต้นที่ C ของบ้านเราก่อนเลยนะครับ อเมริกายุโรปตามลำดับไปนะครับทำไมเออ แต่นักข่าวแอบงงนะครับ ว่าทำไมไม่มีจีนหรือไงนะครับ จีนอาจจะเป็นแข่งรอบจีนไปเลยก็ได้นะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแข่งวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด <coughs> จีนไม่มีแต่จามมาแล้วนะครับ ทีมที่เจ๋งที่สุดในรอบนี้ของแต่ละภูมิภาคนะครับ จะเข้าไปเจอกันในรอบ Regional นะครับ Qualify เพื่อจะหาทีมที่เข้าไปแข่งขันต่อในรอบแลนครับ โดยมีเงินรางวัล และตั๋วเครื่องบินสู่ แอล เอ ให้เป็นรางวัลในรอบคัดเลือกนี้ด้วยก็คือไปเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มครับผม ไปก็จะได้เงินมาเรียบร้อยแน่นอนนะครับ มีติดตัวแน่นอน รายการ The Summit ถือว่าเติบโตอย่างรวดเร็วมากครับ เพราะเริ่มจากการแข่งขัน The Summit Season หนึ่ง เมื่อต้นปี สองพันสิบสี่ นี้เองครับ จนถึงวันนี้ครับ สอง ปีเท่านั้นนะครับ จัดมาได้ซีซั่นสี่นะครับ โดยมีบรรดาโปรทั่วโลกบินข้ามทะเล มาในรอบแลนที่ แอล เอ ครับ เพื่อกวาดเงินครับ รางวัลไปกว่า เจ็ดแสน เหรียญแล้วนะครับ พร้อมกับการ support แบบเต็ม option ไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบิน และการที่พักนักกีฬาแก่ทุกทีมไม่ขาดตกบกพร่องเลยครับ รายการนี้ต้องบอกว่าสุดตีนจริงๆ อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับ มีข่าวมาจากนักวิเคราะห์ครับ บอกว่าคาดการณ์ทิศทาง e-sport ภายใน สาม ปีข้างหน้าครับ โดย Newzoo นั่นเองนะครับ บริษัท Newzoo ครับได้ทำการวิจัยการตลาดเกมครับ ตอนนี้เขาขอบอกว่าการตลาดเกมเนี่ยพุ่งปรี๊ดและเจริญเติบโตได้อย่างเห็นให้ชัดครับ และภายในปี สองพันสิบแปด ครับ รายได้ทั้งหมดจากทั่วโลกครับ คาดว่าจะพุ่งไปถึง เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญครับ หรือราวๆ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ นอกจากผู้เล่นครับ ผู้ชมการแข่งขัน e-sport ก็ยังเพิ่มข้น เพิ่มข้นเนี่ย เพิ่มขึ้น นักข่าวเก็บที่นอนขอโทษสำหรับที่นอนด้วยครับ เพิ่มขึ้นมากนะครับ นักกีฬาเพิ่มขึ้น นักข่าวเพิ่มขึ้น ผู้ชมเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ครับ ขณะนี้ประเทศจีนมีผู้สนใจ e-sport มากกว่า ห้าสิบ ล้านคนแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าสุดยอดสุดเยอะมากเลยนะครับ เห็นได้ชัดว่า ที ไอ ห้า นั้นมีส่วนอย่างมากในการชักจูงคนมากมายให้มาสนใจเกม Dota สอง กว่า หนึ่งแสน คนต่อสัปดาห์นะครับ ในเว็บไซต์ครับก็จะมีกล่าวเกี่ยวกับกราฟการเงินครับ อืม ถ้าต้องการรายละเอียดที่หนักมากๆนะครับ ก็ในเว็บ signature dot in dot th ครับ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับกราฟนู่นนี่มีคำอธิบายของใต้กราฟนะครับ อย่างไรเพื่อนๆ เข้ามาดูได้นะครับ ในเว็บ signature dot in dot th ข่าวอัปเดตทุกวันนะครับ ต่อไปครับ อัปเดต Dota ทู Reborn ครับ ประจำวันที่ สิบแปด หรือเมื่อวานนั่นเอง ขนาดไฟล์ หนึ่งจุดแปดเก้า เอ้ย หนึ่งแปดเก้าจุดสาม เมกะไบต์นะครับ เสมหรอก RockLee เงินเดือนขึ้นหรือเปล่า ถ้าน้ำฟังอยู่นะครับ เอ่อ ขึ้นหน่อยก็ได้ครับ ช่วงนี้ฝืดมากเลยนะครับ ปลายเดือนอาจจะมีปั๊บป๊าเข้ามาสัก สี่หมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ฝืดครับ เงินฝืด อัปเดต Dota ทู Reborn ประจำวันที่ สิบแปด สองศูนย์หนึ่งห้า ขนาดไฟล์ หนึ่งแปดเก้าจุดสาม เมกะไบต์ครับท่านผู้ชม แก้บั๊กที่ทำให้คนดูโหลดไม่ผ่านครับ และทำให้โหลดไม่ผ่านทั้งห้องเลยนะครับ แก้บั๊กที่ปัก Sentry Ward ครับ แล้วไม่มี vision ชั่วขณะหนึ่งครับ งงเหมือนกัน แก้ไข crash ครับ ที่เกินที่เกิดขึ้นในการ Alternate Tab หน้าจอครับ หรือการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าของภาพนั่นเองครับ ปรับปรุงการแจ้งปัญหาเมื่อเริ่มเกมไม่ได้ครับ แก้ระเบิดกอบลินครับ ที่ไม่หายไปหลังกดระเบิดครับ อ่ะโคตรโกงเลยนะครับ เพิ่มตัวเลือกปานกลางครับ ในการปรับคุณภาพของเงาครับ ปรับปรุงเงาจากใบไม้ให้สมจริงมากขึ้น มึงเอาเวลาไปทำอย่างอื่นไหมนะครับ ในส่วนของการกดดูเงาที่ไปเล่นสามารถซ่อน custom game ครับ รวมถึงเกมฝึกซ้อมและสำหรับเกมจัดอันดับยังแสดงการเปลี่ยนแปลงของ เอ็ม เอ็ม อาร์ ใน list ด้วยนะครับ ต่อไปครับแก้บั๊กที่ไม่สามารถลบไอเทมในคลังได้ครับ โดยที่จะแสดงตัวเลือกให้ลบได้แล้วนะครับ แก้บั๊กคนดูที่เข้ามาหลังจากเลือกตัวสามารถเลือกฮีโร่แบบสุ่มได้ครับผม แก้บั๊กเอฟเฟกของดาบ Juggernaut ครับ แก้บั๊กสไตล์ของผู้เล่น Spectator ของผู้เป็น Spectator ครับ โดยการที่ล็อกไม่สามารถใช้ได้นะครับ ให้ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ พวกเคอเรียฮัสกินหรือว่าเสียงคนพากย์ต่างๆนะครับ Lobby Browser ครับจะจะแสดงโซนของล็อบบี้ครับ และจะทำเครื่องหมายรวมลีกไว้ด้วยครับ เพื่อเพิ่มสัญลักษณ์ของลีกนั่นเอง โซนล็อบบี้ครับสามารถเปลี่ยนแปลงได้หลังจากการที่ถูกสร้างแล้วครับ ปรับปรุงให้สร้างล็อบบี้ได้รวดเร็วขึ้นครับ ในล็อบบี้แสดงชื่อ host ไว้บนสุดครับ แถบของ broadcaster ครับ ในล็อบบี้ครับจะไม่บังแถวของผู้เล่นแล้วนะครับ และจะเปิดขึ้นเองหลังจากที่มีคนไปจอยช่องของ broadcaster นั้นครับสำหรับ โอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับ แก้ไขการ hang ในบางครั้งในหน้าจอเลือกฮีโร่นะครับ hang ดิแต่ L ฮอผู้ไม่โทรงองงูเลยนะครับ เพชรครับ ถ้าไอเทมขึ้น เดี๋ยวมีชื่อซ้ำกับไอเทมทั้งชุด อ๋อ ถ้าไอเทมชิ้นเดียวครับ มีชื่อมีชื่อซ้ำกับไอเทมทั้งชุดครับ ก่อนหน้านี้ก็เลือก preview จะแสดงเฉพาะไอเทมชิ้นเดียวครับ แต่ตอนนี้ปรับให้แสดงทั้งชุดแล้วนะครับ ก็คือถ้าไอเทมเนี้ยมันมีชื่อเหมือนกันหมดทั้งชุดเนี่ยปั๊บมาขึ้นมาทั้งชุดเลยครับ แก้ไขตอนเลือกตัวบางครั้งครับ จะเห็นเป็นช่องเปล่าๆนะครับ แก้ไขบั๊กของเสียงเวลารอข้ามหรือถอยหลังครับ เวลากอข้ามหรือถอยหลัง อ๋อ เวลากอแบบเวลากอดู replay ครับ Fix bug อ่านี่พออย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษ Fix bug preventing instanting particle system นักข่าวบอกอันนี้ไม่เข้าใจนะครับ โอเคนะครับ ก็ไปแปลกันเองนะครับอันนี้ Workshop ครับ ปล่อยเครื่องมือของ Workshop เวอร์ชันแรกครับสำหรับซอสสองนั่นเอง อืม ขอบคุณ Reddit ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลการอัปเดตของ Dota ทู Reborn นะครับ ข่าวสุดท้ายครับ อี เอส แอล วัน ครับ นิวยอร์กครับ ทีมไฟ Dota ครับ โชว์เข้มตบโค L ไปเลยนะครับ พร้อมชิงตั๋วเข้าสู่รอบ Main Event เป็นไปได้นะครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับการแข่งขันรอบคัดเลือก อี เอส แอล วัน New York เพื่อชิงตั๋วเข้าสู่รอบ Main Event ครับ โดยที่รอบสุดท้ายครับ เป็นการพบกันระหว่าง Fly Dota ครับ และทีม โคแอลนั่นเองครับ เป็นการเป็นทางทีม Fly Dota เนี่ยโชว์ความเข้มและชนะ สามต่อศูนย์ เกมเลย งงมากและเข้าเข้าไปสู่รอบ Main Event ได้นะครับ โดยที่เกมแรกทางโคแอลครับ ส่งฮาร์ดก้าไปเลนล่างครับ คนเดียวโดยการโดยทางฝั่งไฟเนี่ย combo ด้วย Undying Clockwork ครับ ไปทำทาง ไปทำทางให้ฮัสกาโดนกดไม่เป็นท่า เล่นแพ้แบบรัวๆครับ ก็คือเป็น combo ทำให้ฮาร์ดก้าขี้แตกขี้แตกนั่นเองครับ ก็งงเหมือนกันครับ เกมที่สองครับ ทางโคแอลครับวางแผน เกม gank เต็มรูปแบบรูปแบบด้วยการเล่น Storm ครับ มายืนกลางพ่วงกับ Spirit Breaker ครับ โดยช่วงต้นเกมครับ ทั้งสองทีมสูสีกันมากครับ แต่เดินดูเหมือนทางโคแอลครับ ได้เปรียบกว่าในจังหวะ teamfight ครับ พร้อมทั้งดันป้อมบนไปได้ทั้งสองป้อมครับ จนนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ เกิด teamfight ตรงโรชานครับ ขึ้นเป็นฝั่งทางไฟทำได้ดีกว่าซะงั้นครับ เลยทำให้เกมมันพลิกกลับมาสูสีครับ แล้วก็เลย comeback ในนาทีที่ สี่สิบ นั่นเองครับ โอ้โห ก็เลยงงไปเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นถึงอย่างนั้นครับ เกมสุดท้ายครับโคเอลจะแพ้ไม่ได้แล้วครับ เลยเลือกเทคชี่มาเพื่อตัดเกม gank ของทางฝั่งไฟครับ ซึ่งดูเหมือนช่วงแรกเนี้ยโคเอลทำได้ดีกว่าจริงๆครับ แต่ก็พลาดโดนไฟสวนกลับได้หลายครั้งทำให้ต้นเกมกลายเป็นสูสีทั้งคู่ครับ แต่ช่วงกลางเกมเนี่ย ทางฝั่งโคเอลครับเล่นพลาดเยอะมากทำให้ความได้เปรียบเทไปเทไปทางฝั่งไฟครับ เกมดำเนินมาถึงช่วงท้ายเกม ทีมไฟแสดงความนิ่งได้ดีกว่าโคเอลครับ บุกบ้านปิดป้อมสามารถทำให้โคเอลชนะได้ไปในนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับ แล้วก็ขอแสดงความดีใจคนที่เข้ารอบด้วยนะครับ ตอนนี้ได้ทีมเพิ่มมาอีกทีมหนึ่งแล้วนะครับ ที่เราประกาศไปเมื่อวันก่อนว่า หก ทีม ตอนนี้ เจ็ด ทีมแล้วนะครับ เข้ารอบสู่รอบ Main Event อี เอส แอล วัน New York นั่นเองครับ คือมี Fnatic ซีเด็กครับ Secret Virtus Pro ครับ อี จี Vega แล้วก็ Fly Dota ครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายจะเป็นการคัดเลือกของรอบ Chinese Qualify Winner นั่นเองครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรออัปเดตกับข่าวเรานะครับ สุดท้ายครับ โคเซียนนั่งเทียนวิเคราะห์วันนี้เราจะมาดูคู่เมื่อวานก่อนเมื่อวานเรารอดไหมนะครับ เมื่อวานเราแทงไม่ได้แทงครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์มังกี้กับนิปไป และผลแพ้ชนะนั่นก็คือมังกี้เย้ไม่มีผิดพลาดสักวันครับผม ตามเสมมาเลยครับเพื่อนๆ โอ้โหเป็นไงล่ะครับเพื่อนๆผมวิเคราะห์ได้โหดร้ายจริงๆขอบคุณทีมงานโคตรเซียนนั่งเทียนด้วยนะครับยังไม่ผิดสักวันนะครับวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่าง eHome กับทีม ดี เค ดี เค เนี่ยเป็นทีม ดี เค หน้าใหม่มากๆสร้างทีมมาใหม่อันดับอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดครับแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ย อันนี้ขอบอกครับว่า ห้าสิบห้าสิบ มากกว่าในส่วนของ Value Bet นะครับ ว่าจะใครจะชนะแต่ผมว่า ท้ายทายกันขำๆกับเพื่อนน่ะ แล้วถ้าเราได้คะแนนต่อหรือว่าได้ได้ของต่อเช่น แทงขนมสองอัน กับเพื่อน ยี่สิบขอสี่สิบได้ไหมอะไรเงี้ย ดี เค น่าจะชนะได้นะครับอาจจะเป็นชนะแบบหอบหืดในสองต่อหนึ่งเกมก็จริง นะครับ แต่ ดี เค มีสิทธิ์ชนะสูงครับ e-home ช่วงนี้ฟอร์มตกผมบอกจริง แลนเอ็มก็ไม่ได้เก่งอย่างที่เคยเก่งแล้วนะครับ ถึงจะเป็นที่เจ็ดของโลกที่สี่ของจีนก็จริง ดี เค ครับกำลังมาเชื่อผมสิบหกของจีนครับแต่กำลังมาครับ ดูให้ดีๆครับ สาม win in a row ครับ ช่วงปีหลังเซตเซฟ สองศูนย์หนึ่งห้านี่ ชนะสี่เสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ไปลงอะไรอย่างนี้การพนันก็ไม่แนะนำนะครับแต่แบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เข้าผ่าน donate ช่องทางข้างล่างก็ได้นะครับ ยังไง วันนี้เนี่ย เราจะเสี่ยงกันหน่อยนะครับโดยการที่ผมขอ confirm ว่า ดี เค น่าจะชนะนะครับอีกสองชั่วโมงสามสิบแปดนาที เพื่อนๆ นะครับเผื่อมีสิทธิ์ลุ้นแน่ๆเพื่อนที่ดูอยู่นะครับ ขอให้ enjoy กับการเชียร์ ดี เค นะครับวันนี้ ผมขออนุญาตลาไปก่อนพรุ่งนี้นะครับ Signature News ไม่มีนะครับวันอาทิตย์ผมเป็นวันหยุดผมนะครับแต่ถ้าไหวถ้ามีเดี๋ยวมีไหวมาทำ Signature News ตอนเที่ยงเนี่ยก็ดีเหมือนกันก็เดี๋ยวลองถามไหวดูก่อนนะครับ แต่ไงวันนี้ผมขออนุญาต ลาเพื่อนๆไปก่อนขอบคุณที่มาดู Signature News กันนะครับขอบคุณจริงๆที่คนยังต้องการรู้ข่าวสารอยู่นะครับรายการนี้จะอยู่ต่อไปถ้ามีผู้คนดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการและช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณ เพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน นะครับขอให้โชคดีนะครับ ทำงานก็หาขอให้ได้เงินเยอะๆนะครับกินข้าวขอให้กินข้าวอร่อยครับยังไงขอให้มีความสุขตลอดวันครับวันนี้ผม RockLee ขออนุญาตลาไปก่อนกับ Signature News ครับอย่าลืมกด Subscribe สวัสดีครับ